จากปกติไอไอจนผมนอนไม่ได้ครับ
อืม
นอนไม่ได้พอได้ขึ้นบกมาผมก็ ไปหาหมอ
ครับ
หมอก็ให้ส่งเสมหะครับ
อืม
ก็ พอไปส่งหมอบอกว่าเป็นวัณโรคนะ
หืม คือไอ
ไอออกมา
แล้วหมอให้เก็บเสมหะไปตรวจ
ครับผม แต่คือก่อนหน้าที่ไปหาหมอผม ไอออกมาเป็นเลือดครับผม
มีไอเป็นริ่มเลือด
ครับ
อ๋อหมอบอกเป็นวัณโรครุนแรงไหมครับ
คือหนักมากครับ ก็ หมอบอกว่าเป็นวัณโรคแล้วผมก็ยังไปลงเรือต่ออีก
อ้าว
ไปอยู่เรือต่ออีก
ก็ต้องไปอ่ะทำงาน
ก็คืออีกหนึ่งอาทิตย์ไปสิงคโปร์ครับผม
เออ
ก็ต้องทนตัวเองไปหมอบอกว่าถ้า จะต้องทานยาหกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมครับหกเดือนแต่ถ้ายังไม่หายก็ต้องทานต่อไปอีกนะ
อืม
ให้มันเป็นปกติก็ เขาบอกว่าหกเดือนนะครับ
อืม
แต่พอเวลาผ่านไป ช่วงนั้นก็เอาทานยามาเอายามามาทานนะครับ
ครับ
ก็ ไม่ดีขึ้นนะครับ
อืมอืม
หนักกว่าเดิม
อืมคือ
ก็ ร่างกายผมก็ผอมผอมมากกว่านี้ที่ตรงนี้ผอมแล้วผอมมากกว่านี้
โอ้โห
ครับผมแล้วก็หอบเหนื่อยง่าย ผิวหนังนี่ลอกเลยนะครับ ครับผม
แล้วได้เอ็กซเรย์ปอดดู
เอ็กซเรย์ด้วยครับปอดก็เป็นรู
เห็นบอกเป็น ขนาดไหนฮะ
ปอด หมอบอกว่าก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับหมอแต่มันหลายรูครับ
โอ
<laughs> ไม่ใช่รูเดียว
้ทั้งใหญ่ด้วยและหลายรูด้วย
ครับผมทางแม่ครับผมคุณแม่แม่ก็
ครับ
search อินเทอร์เน็ต
อืม
เจอของเอ่อเจอเป็น อาหารเสริมก็คือบีมนะครับ
ครับ
ไปซื้อที่ศูนย์เลยครับ
ครับครับ
ซื้อมาให้
อืม
ผมก็ ไม่อยากกิน <laughs> ก็คือแค่เฉพาะยาหมอผมก็เยอะแล้วครับ สิบสองเม็ด
ต่อมื้อ
เม็ดเท่านิ้วโป้งครับ
อ่ะเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็เอาบีมมาให้ทาน
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับทานสีอะไรฮะ
ผมทานสีเขียวครับผม
ทานสีเขียวเป็นยังไงบ้างรู้สึกอะไรบ้าง
ช่วงนั้นก็บางทีก็ทานบ้างไม่ทานบ้างครับเพราะว่า
ก็ไม่เชื่อนี่
ใช่ครับเพราะที่ทานเพราะว่าแม่ ยัดเยียดให้ทานครับ
อืม
เอาเหอะอะไรเงี้ย
ก็ไหนไหนสิบสองแล้วอ่ะก็กินไปอีกสองจะเป็นอะไรไป
เออไอ้สักหน่อยอะไร ใช่ครับอีกสักหน่อยสักหน่อยอะไร
เออเออเออ
ผมก็เลย ทานพอทานแต่ก็ไม่ได้ทานจริงจังอะไรมากครับ ก็ทีนี้ไม่ดีขึ้น
อืม
หนักกว่าเดิมผมร่วง ผม เป็นกระจุกเลยครับผมร่วงหนักโอ้โหทีนี้
ผมร่วง
ครับ
โอ้โหกลัวตายไหม
โอ้โหผม ผมเดินขึ้นเครื่องยังไม่ไหวครับ อาการนั้นกลับมาคนเดียวด้วย
อืม
พอกลับมาก็ บีมหมด
อืมอืม
ก็เลยโทรบอกแม่
ครับ
ให้แม่สั่งซื้อให้
อืม
แม่ก็เลยส่งกลับมา มีเป็นแผ่น ซีดีครับเป็นแผ่นครับผมผมก็เลยกลับมาเปิดดูที่บ้าน
อ๋ออ๋อ ครับ
เปิดดูก็ผมก็เนี่ยครับเหมือนมานั่ง เหมือนเหมือนกันทุกอย่างแบบนี้ครับแล้วก็
เออมานั่งดูรายการนี่แหละ
ครับ แล้วก็จะมี อ่าที่ตอนวิจัยครับเหมือนเม็ดเลือดขาวอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่าอ่าฮะ
ผมก็พอเข้าใจตรงนั้นว่า บีมนี่เหมือน เป็นตัวสร้างเม็ดเลือดขาวให้ตัวเองในในความคิดของผมนะครับ
ครับครับ
สร้างเม็ดเลือดขาวเป็นเพชฌฆาตฆ่าเชื้อ
อืมอืมอืม
ตัวนี้ ครับผมผมก็เลย
เข้าใจถูกแล้วฮะ
ตรงนั้นก็คือผมเข้าใจตรงนั้นนี่ครับผมก็เลยอัดบีมเข้าไป
อ่า
ตั้งแต่วันนั้นนะครับตั้งแต่วันนั้นผมก็จากจากปกติกินแค่
อ๋อพอได้ได้ศึกษาด้วยตัวเอง
ใช่พอพอได้รู้ตรงนั้นปุ๊บผมก็เลยอัดตั้งใจอัดโดยคนอื่นก็ไม่รู้นะครับ
อัดนี่หมายถึงกินเพิ่มเข้าไปนะ
แม่ เพิ่มเข้าไปเพิ่มจำนวนจากปกติผมก็กินหนึ่งเม็ดสองเม็ดบางทีนี่ผมก็กินไปสามสามมื้อ
กี่เม็ด วันละสามเอ่อวันละสามมื้อมื้อละสามเม็ด
ครับผม
อ๋อฮะ
แต่ ก่อนหน้านั้นผมก็บางมื้อผมก็ไม่ได้ทาน
อืมอืมอืม
ครับผมแต่นี้ก็เลยอัดไปเลยวันละเก้า
คืออยากพิสูจน์เลย
สองอาทิตย์ครับก่อนหน้าที่ไปตรวจ เสมหะแล้วก็ตรวจบอดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหมอนัด
ครับ
ปรากฏว่า หมอบอกว่า ไม่มีเชื้อ
นี่คุณพูดหรือคุณหมอพูด
คุณหมอพูดพูดกับผมครับผมผมก็งงอ่ะ มันหายจริงนี่
ไม่บอกให้หมอตรวจซ้ำดูอีกนิดนึงเหรอฮะ
ผมผมก็ว่าจะให้ตรวจซ้ำอยู่ครับแต่ หายแล้วก็คือหายครับ
เออ